เ e อร y ี่ควงขานเธอร์รี่แบรน์คนล่าสุดเอ็นสารินรวมกับกล่องแพ็กเกจใหม่ของเซรั่มเทอร์รี่แบรนด์สกินแคร์จากธรรมชาติที่ใช้เทคโนโลยีอันเป็นเอกสิทธิ์ที่ดีที่สุดเฉพาะของเทอร์ี่ในการครั่งสารสำคัญจากดอกดาลาสีชมพูเกรน่าอย่างอ่อนโยนจัดง,งานเทอร์รี่เดอะเน็กซ์ชาร์เดอร์เฟิลเดอะบล็อก เพื่อปาตัวพรีเซนเตอร์เซรัม่มเอ็นครีมคนใหม่กับเอ็นซารินโรนเกียร์พร้อมเปิดขายเทอร์รี่นิวแพคเกจิ้งแพคเกจโวมใหม่ของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดาราฟอรรลด์ดส s ซรั่มอินครีมเอ็กซ์ตร้าเซนอย่างเป็นทางการแถมจัดกิจกรรมพิเศษและมินิคอนเสิร์ตจากวงอ t l ล s แบบแปมคราเบลให้บรรดาสาวกคนรักแบรนด์เทอร์รี่ได้ร่วมสนุกกัรหนะแฟชั่นเฮาส์สยามพารากอนก็สำหรับการเป็น CO เทอร์รี่นะคะทุกคนจะบอกว่าก็ ไม่ได้ยากสำหรับดีคือช่วงแรกเนะี่ยในการเริ่มธุรกิจม,มันยากอยู่แล้วเนาะพี่ใช่แต่ว่าพอเราธุรกิจไปสักพักหนึ่งเนะี่ยรีดความรู้สึกว่าเราสามารถทําได้ไม่ว่าเราจะทําอะไรเราก็ประสบความสําเร็จเนาะถึงแม้จะเจออุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันคืออุปสรรคในการทํางานอยู่แล้วเนาะพอลีได้ทํามาสักระยะประมาณเข้าปีที่3นะคะลีรู้สึกว่าการทำธุรกิจเนะี่ยเป็นเรื่องที่ได้ชอบชเราทําแล้วเราสนุกกับมันเราทําแล้วเรามีความสุข ไม่ว่าจะตู้สักลอนะไหนดีก็สามารถผ่านไปได้ค่ะก็ไม่ได้ยากอย่าง,างีิคิด้พานั้นคนะ่ะทำไมถึงเลือกคุณอินทำไมฮะแอบรู้ไมกนะันครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าบอกทุกคนเสมอว่าไม่ใช่แค่เธอรี่เลือกคุณอินวันนี้ค่ะแต่ว่าคุณอินต้องเลือกเธอรี่ด้วย,อยขอบคุณพี่อินมากค่ะแล้วก็คือมันดะให้เห็นว่าแปลว่าสินค้าของเรนเนี่ยต้องมีคุณภาพพี่อินถึงเลือกที่จะตอบรับการเป็นพรีเมีร์ของเทอรี่แล้วก็พี่อินเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงมากสําหรับ เราเหมือนกันใช่ใช่เรารู้สึกว่าดีนเอมีความเข้ากันแล้วก็เข้ากับแบรนด์เพราะว่าเป็นนักธุรกิจเหมือนกันแล้วก็พี่เป็นคนที่ทํางานหนักแล้วก็เก่งรอบด้านแต่ว่าทุกคนดูสิค้าว,ว่าผิวหน้าพีนคือแบบว่าไม่โทรมเลยขอบคุณครับค่ะแล้วก็นี่มองว่าพีนนะคะเป็นเหมือนตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่ทํางานหนักแต่ต้องดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ ชื่อคุณอินนะคะก็ยังคล้ายกับชื่อเิตภันของเราด้วยนั่นก็คือเทอร์รี่ดาราโรโดเซรามิคพรเมียรเซนทีฟเพราะฉะนั้นคุณอินเหมาะสมที่สุดคะ่ะที่จะเป็นนิวเคลียร์ของเทอร์รี่ของเราในวันนี้คะ่ะเป้าหมายของเทอร์รี่หรอคะจริงๆรีไม่ได้เคยคิดว่าวันนี้เทอร์รี่จะมาถึงจุดนี้ได้แต่ว่ามันมาจากความตั้งใจของรีอายุเพียง24เท่านั้นเพราะว่ารีต้องการส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกคนแล้วก็เป้าหมายต่อไปคิดว่า แบรนด์เทอรี่จะไปสู่โกโก้แน่นอนค่ะต้องทำได้ครับขอบคุณครับก็ตอนที่คุณลิติดต่อมาก็ดีใจครับแล้วก็แอบให้น้องในทีมไปทำเรซูร์ชดูในติ๊กต็อกเพราะว่าเทอรี่ก็ถือว่า้มันเป็นแบรนด์ไทยที่คนใช้เยอะมากอยู่แล้วเลยอ่ะแล้วก็ยอดฮิตอยู่แล้วเราก็เลยแอบยังไม่เคยบอกเลยนะว่าเราอ่ะให้ทีมแอบสั่งมาใช้ก่อนจริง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 เลยจริงจริงเลยแล้วก็ใช้อยู่ประมาณ2วีสัปครับแล้วก็ที่เราดิมีก่อนได้นัดคุยกันรู้สึกว่า เราใช้แล้วเราเชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์ไทยที่มีคุณภาพแล้วก็มีโอกาสได้คุยคุณดีก่อนครับว่าเฮ้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการวิจัยสำ่รสนับสนุนรองรับด้วยแล้วก็การวิจัยดอกอาหลานเนี่ยเขาก็ทํากันมาเวลาเป็นหลักปีกว่าจะได้เซรั่มอ,อิงครีมตรงนี้ครับก็เ,เลยมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนแบรนด์ดีๆแบบนี้ให้แบบไปไกลๆครับ ก็ขอฝากแบรนด์เทอรี่ไว้ใจด้วยนะครับโดยเฉพาะตัวเซรั่มนะครับเป็นตัวเซรั่มอินครีมนะครับดารลา фл ูอรโดสเอ็กซ์ตร้าเซนซิทีฟนะครับก mm ็เป็นตัวสารสก,กรัดจากดอกดารลาซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยที่มีคุณภาพมากๆในราคาที่จับต้องง่ายมากๆด้วยแล้วก็จริงๆผมว่าผมไม่ต้องพูดเยอะหรอกไปดูในทิกตอกหรือว่าไปดูในช่องทางการขายต่างๆเนี่ยมีคนรีวิวให้อยู่แล้วแล้วก็บอกเลยว่าของเขาดีจริง,งผมมั่นใจครับก็ยังไงก็ฝากติดตามแบรนด์เทอรี่นะคะแบรนด์ของเด็กอายุน้อย ยี่สี่เท่านั้นแล้วก็ฝากติดตามพี่อินด้วยนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะ